สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับผม วันนี้ผมเป้ยนาเวงนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผม เป็นแมตช์จำลองขึ้นมานะครับเป็นการพบกันระหว่าง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับพบกับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผม ซึ่งการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับผมใช้เกม FIFA ยี่สิบ นะครับตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งกันเอง โดยผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ครับแมนยูครับมาในระบบ สาม ห้า สอง นะฮะ กองหน้าหน้าคู่ครับเป็นทางด้านมาซิยาวกับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับผม ผมก็ขอฝากช่องด้วยนะครับผมขอฝากเพจแฟนเพจนาเวงเกมเมอร์นาเวงโรเวอร์นะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับเพื่อนไหนครับที่ยังไม่กดติดตามช่องนาเวงโรเวอร์ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนาเวงโรเวอร์ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วยนะครับ และนี่คือ line up ครับของทางฝั่ง ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ <coughs> ขออภัยครับผม คู่นี้ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับน่าดูอีกคู่หนึ่งครับวันนี้
Thank you.
เอาละทั้ง สองทีมครับพร้อมที่จะฟาดแข้งกันแล้วนะครับ
Enjoy the game.
เอาละผู้ตัดสินครับเช็คความพร้อมของสองทีมครับก่อนเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ เอาครับผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับ วันนี้ครับแมนยูครับมาในชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนทางอาร์เซนอลครับมาในชุดเสื้อสีเหลืองครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ บอลเป็นของทางแมนยูนะครับเจมส์ครับลองวางยาวลูกนี้มาแม่ติดทางพาโบมาลี่นะครับ เฟนดูซี่คืนมาที่ดาวิดลุยฮะเฟนดูซี่วางยาวๆ เอาลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะฮะมาติเนลลี่ล็อก สวยฮะ ดึงออกซ้าย ไหลเข้ามาแม่สับด้วยขวาโอ้โหติดโอบามยองซ้ำเรียบร้อยครับ โก จุดโท อาร์เซนอลครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับผม ขออธิบายก่อนนะครับโหมดนี้เป็นโหมดบอลเถื่อนนะฮะ ไม่มีล้ำหน้าแล้วก็ไม่มีจังหวะการฟาวล์ด้วยนะครับ นี่ครับจังหวะแรกซ้ำดอกสองเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาครับแมนยูโดนนำแล้วนะฮะ จังหวะสวนขึ้นมาของอาร์เซนอลนะฮะ นี่เป็นบอลเถื่อนนะฮะไม่มีฟาวล์ไม่มีล้ำหน้าครับ แรดฟอร์ดนะฮะ ให้มาที่อิลิกไบยี่ครับไบยี่จับบอลยาวครับเอาครับโอบามิยัง คืนมาที่มาร์ติเนลลี่เทียนี่ฮะ บอลอยู่ที่ซาก้าไหลไปที่โอบามิยัง โอบาต่อมาที่โอซิล โอซิลยกมาด้านซ้ายครับมาร์ติเนลลี่เปิดเข้าในโมงเรียบร้อยครับโกล ชุดโก โอ้สองประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้นี่ครับโอ้โหโอบายังครับโมงเน้นๆนะลูกนี้ แสกหน้าของทางด้านดาวิดเดเกอานี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ สิบสองนาทีสองลูกนะฮะ อาร์เซนอลครับตอนนี้ขึ้นนำสองศูนย์นะโอ้โห ลองดูครับว่าบอลไม่มีไร้กฎกติกาแบบนี้ครับแมนยูจะสู้ยังไงนะฮะ มาซิยาครับคืนมาที่เฟอร์นันด์สวยครับจิ้มมาแรดฟอร์ดไม่ถึงนะฮะ มาร์ติเนลลี่ครับหมายครั้งที่โอซิล บอลที่มาร์ติเนลลี่ครับคืนมาที่โอซิลฮะมาร์ติเนลลี่จับบอลยาวครับเอาครับเจม วันนี้เจมนะครับ ยืนตำแหน่งวิงแบ็กนะฮะขึ้นสุดลงสุดนะวันนี้ ปอกบาครับ จ่ายพลาดครับโอซิลดักได้ฮะ โอซิลมาที่มาร์ติเนลลี่ยกข้ามหัวป็อกบาสวยครับโอ้โหแต่ป็อกบาไม่ลงนะฮะ เฟสครับคืนที่ป็อกบา เจม มาที่ไบยี่ครับป็อกบาโอ้ตอนนี้แมนยูพยายามขึ้นเกมแต่ขึ้นเกมลำบากมากครับตอนนี้ เฟอร์นันด์ฮะ ไหลมา เจม มาซิยาครับตอกส้นมาที่เฟอร์นันด์แทงมาที่เจมตรงนี้เอาครับเจมโอ้โหยังติดทางเทียนี่นะฮะ กวินดูซี่ครับมาทางด้านขวาครับที่เบลิน เบลินวางยาวๆเอาครับเปเป้ฮะ เอาบอลลงได้ครับตรงนี้เปิดเข้ามาครับเด็กอาทุบบอลไว้ได้ครับผม แม็กควายครับให้มาที่ทางวิลเลียม เอาครับเฟอร์นันด์เฟอร์นันด์ยกลูกนี้มาเอาไปล้ำหน้าแน่นอนฮะมาซิยาวมงชงที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเลี้ยงจี้เข้ามาครับโอ้โหข้างในมันแน่นฮะแรดฟอร์ดโอ้โหโดนทางมาลี่แย่งบอลมาครับ มาลี่สวนยาวลูกนี้มา เป็นบอลของเอาดิกอาครับโอ้โหลูกนี้ เกือบไปครับแมนอยู่ เฟรดนะให้มาที่บ็อกบาร์ เฟอร์นันด์ สวยครับที่เจม โอ้โหวันนี้อาร์เซนอลเล่นดีมากนะฮะโอซิลไหลมาที่โอบา ด้านขวามีเปเป้ฮะ เปเป้ผ่าบอลหนี ตอนนี้ยูริมเส้นนะกระชากมาล็อกเข้าในเปิดลูกนี้มาไปยี่โมงไม่ได้ครับ แถวสองอือเอาครับแมนยูได้ลูกตั้งเตะนะ โอ้โหวันนี้กองหลังแมนยูทำงานหนักนะวันนี้ มาเป็นชุดครับอาร์เซนอล ต่อไปครับที่เป็นสาวกปีศาจแดงทุกท่านครับก็อย่าซีเรียสกับสกอร์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับนี่เป็นการจำลองการแข่งขันเท่านั้นนะฮะ เป็นการให้ เอ ไอ แข่งกันเองนะครับ แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมนะฮะ ฉะนั้นรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม แม็กควายครับเล่นกับทางเฟร็ดฮะ ลินเดเลิฟสาดยาวขึ้นมา เป็นบอลของอาร์เซนอลนะฮะ เปเป้ เปเป้ได้กระชากแล้วครับเปเป้แตะหนีแม็กควายฮะตึงเข้าซ้ายแตะเข้าในแม็กควายตรงนี้เข้าเหลี่ยมนะเรียบร้อยครับมาครับแมนยู โอ้แมนยูจะโต้ยังไม่ได้นะฮะวิลเลียม วิลเลียมมีพื้นที่ฮะอาบอลมาครับให้ที่แรดฟอร์ดเข้ากลางที่เฟอร์นันด์เฟอร์นันด์วางยาวมาที่วิลเลียมฮะ วิลเลียมถึงบอลครับ ตึงเข้าขวาไหลโอ้โหโดนทางเกวนดูซี่ครับ เกวนดูซี่ครับมาที่เปเป้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันนะฮะ แม็กควายครับสกัดไม่ได้ เฟอร์นันด์ครับ เฟอร์นันเดส ให้ที่เจมคืนมาให้ป็อกบา โอ้ข้างหน้านี่แรดเอ่อแรดฟอร์ดกับมาซิยาวนี่เงียบเลยนะครับผม เอาครับมาเรลี่ครับให้มาที่โอบาครับสปีดจะหนีใบยี่ลูกนี้หนีใบยี่ไม่ได้นะฮะ แม็กควายครับมาที่เฟอร์นันด์คือแม็กควาย เกมแมนยูครึ่งแรกเหมือนมันตันเอา จะมาแล้วโยนยาวมาแรด
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
ฟอร์ดมาที่มาซิยาวโอ้เก็บ บอลไม่ได้ครับข้าง หน้า กรรมการครับทดเวลาครึ่งแรกครับสองนาทีนะฮะ ทางซ้ายเติมนะเริ่มมาที่ชาก้าให้มาที่มาตินาลี่เอาครับครึ่งแรกหมดเวลาการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับผม แมนยูครับตามหลังอาร์เซนอลครับศูนย์ประตูต่อสองนะฮะ ต้องดูครับว่าครึ่งหลังจะมีการแก้เกมยังไงนะผม เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะครับ ต้องนะว่าทางโอเลกุน่าโซชาบจะแก้เกมในครึ่งหลังยังไงนะครับครึ่งแรกนี่แมนยูนี่โอ้โหทำอะไรอาร์เซนอลไม่ได้เลยนะฮะ เปเป้ครับกระชากผ่านวิลเลียมฮะดวลกับแม็กควายเอาครับแม็กควายเอาไม่อยู่นะฮะ เปิดลูกนี้เข้ามา บอลอยู่กับใครแหมเป็นทางเฟสได้บอลมาฮะ เจมครับเอ้ยไบยี่ฮะเล่นกับทางเจม ข้ามฟากมาครับที่ลินเอ่อแม็กควายฮะ เฟรด เฟอร์นันด์ครับ เล่นกับวิลเลียมเฟอร์นันด์ครับแทงมาที่วิลเลียมครับเอาครับข้างในครับมีเพื่อนฮะ วิลเลียมแทงมาที่แรดฟอร์ดไหลมาเสาแรกโอ้โห จ่ายไม่ดีครับแรดฟอร์ดนะ เอาเป็นบอลของแมนยูครับ มาทางด้านเฟอร์นันด์ เจม เจมไหลมาที่เฟส เฟสสับขาหลอกชุดหนึ่งฮะเฟสพาบอลมาเองฮะเฟสยังไงซัดเองตรงนี้โอ้โหเลโนยังเซฟไปได้นะฮะ ลูกเตะมุมของแมนยูนะฮะ นี่ครับจังหวะกดด้วยซ้ายของเฟสเน้นๆฮะ แต่เลโนเขาจึงปัดไว้ได้นะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับเปิดเข้ามากลางประตูครับโอบาโมงไว้ได้ครับ เป็นบอลของอาร์เซนอลนะฮะแต่ไบยี่ครับตามมาแย่งบอลได้ครับจังหวะนี้ คืนหลังมาครับรูปเกมของแมนยูดูดีขึ้นเยอะนะครับตอนนี้ เฟสนะฮะมาที่แม็กควาย คืนที่เฟส เฟอร์นันด์ครับอ๋อที่บ็อกบาร์ลูกนี้ไม่ฟาวนะฮะเฟอร์นันด์โดนเสียบ นอนกิ้งไปนะฮะ โอซิล มาด้านซ้ายครับที่เทียนี่ไหลมาที่มาติเนลลี่ครับ กฎกติกาของบอลคู่นี้นะครับไม่มีฟาวไม่มีล้ำหน้านะครับเพื่อนๆนะครับขอแจ้งไว้ให้ทราบล่วงหน้านะฮะนี่เป็นบอลเถื่อนนะฮะ เอาครับเปิดเข้าในมายังไงโอ้ยเกือบครับแถวสองเป็นอาร์เซนอลนะฮะชาก้า เปเป้พลิกไม่ได้ครับคืนมาที่ชาก้าแม่ชะเปเป้เกือบโดนเสียบครับเมื่อสักครู่นี้ ออกบอลช้านี่มีหน้าหงายได้นะครับ บีลินเปิดมาครับเด็กอาออกมาคว้าบอลไว้ได้นะครับ ครับตอนนี้แมนยูต้องเร่งเกมหน่อยนะครับตอนนี้ตามหลังอยู่นะครับ เด็กอาเปิดมา แรดฟอร์ดยังเก็บบอลไม่ได้ครับแดนหน้าของแมนยู ชาก้าครับมาที่โอซิลชาก้าเล่นกับโอซิลครับ ชาก้าอีกครั้งหนึ่ง ไปที่เบลิน เบลินครับ ให้มาที่เปเป้เปเป้โดนเสียบไม่อยู่เปิดโค้งๆนี่แม่ เด็กยาครับออกมาตัดบอลไว้ได้นะฮะ แล้วก็เตะสาดยาวขึ้นมานะครับ แรดฟอร์ดโมงนี้ไม่มีอะไรนะโอ้โหตรงนี้แดนกลางอาร์เซนอลนี่เหนือกว่าชัดเจนนะฮะ มาร์ติเนลลี่ครับ คืนมาเชียนี่ เชียนี่ครับ โอ้โหจ่ายบอลช้าเอาเฟอร์นันด์ดักได้ฮะ เฟอร์นันด์โดนดึงครับมาครับมาซิยาวมาคัสแรดฟอร์ด เฟอร์นันด์ครับวางนั้นขวาสุดที่เจมส์ครับเอาครับเจมส์ตะลุยขึ้นมาจังหวะนี้ เปิดเข้าในมาโอ้โหงี้เบลินมงไว้ได้นะฮะ ต่อครับเร็วลาการแข่งขันอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วนะครับ อาร์เซนอลยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์เจมส์ครับไหลมานี้แรดฟอร์ดยิงโอ้โหเลโนยังเซฟไว้ได้นะครับ ครับโอบาครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางลากาแซกลงมานะฮะ มาดูลูกเตะมุมกันนะครับ เอาครับสกอตแม็กโทมิเนลงมาแทนเฟสนะฮะวิลเลียมเปิดลูกนี้มาโอ้โห ยังเป็นบอลของแมนยูนะฮะแม็กควายกระดกบอลข้ามหัวโอ้โหไม่ได้นะตรงนี้ เป็นบอลของอาร์เซนอลนะครับ เบเยรินโดนทางแรดฟอร์ดแย่งบอลมาครับ แม็กควายครับให้มาที่แม็กโทมิเนวิลเลียม โอ้โหวิลเลียมตรงนี้จ่ายไม่ดีนะ ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับโอ้ แรดฟอร์ดก็หงุดหงิดนิดนึงเอาครับโอซิลโดนออกครับแล้วก็ส่งทางโจเซฟวิลล็อกลงมานะฮะ วิลินครับ ต่อยล่า มาที่วิลล็อกครับไหลมาที่ซาก้า วิลล็อกเอาจ่ายติดแม็กโทฮะ วิลเลียมมาที่แม็กโท คืนที่วิลเลียมครับ พาบอลหนีด้านในสุดนะเปิดมาลูกนี้โอ้โหย้อนหลังทางมาซิยาวอีกนะฮะ มานั่งสำรองของแมนยูยังมีทางอิกาโลอยู่นะฮะแต่ว่าโซชายังไม่ส่งลงตอนนี้ ไม่ทราบว่าจะส่งลงตอนไหนนะฮะเปิดลูกนี้มาแหมเลโนตัดได้ครับ อัพอาร์เซนอลฮะ จ่ายพลาดเองอาร์เซนอลบอลที่เฟอร์นันด์ มาที่มาซิยาวแทงมาแลนฟอร์ดต่อเพื่อนเติมจะซัดที่โอ้โหซาก้ายังสกัดไว้ได้ทันนะฮะ เอาครับเบอร์แปดครับลงมาครับมาต้า แล้วก็ถอดดานิเอลเจมออกนะฮะ วิลเลียมครับมาที่มาต้า เปิดตรงนี้ยังติดเปิดมามาโอ้โหมาซิยาวจะง้างขานี่ไม่ให้ยิงนะฮะ ตอนนี้เขาสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วนะครับ ยังเป็นอาร์เซนอลครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ วิลล็อกครับหันซ้ายคืนมาชาก้า ตอนนี้นอนไม่เล่นเกมนะตอนนี้ ต่อเวลาครับ มาที่วิลล็อก เอาครับลากาแซกฮะ ลากาแซกขวาเติมฮะให้มาที่เปเป้ เปเป้ครับตัดเข้าในสวยฮะไหลมา
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
วิลล็อกเปิด ดิ <laughs> นเลิฟเอ้าลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับโก ล ชูโช โอ้ ลูกนี้ครับแม่ยังกระมงชงให้กับลากาแซกเลยเนี่ยครับ ไม่มีอะไรครับลูกนี้ครับ เปิดโมงโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่ สามประตูต่อศูนย์ครับวันนี้โอ้โหอาร์เซนอลครับโหดเหลือเกินนะครับ โหดสัตว์รัสเซียนะครับวันนี้อาร์เซนอล เดเลิฟครับ มาที่มาตาครับคืนมาที่เฟอร์นันด์เอาผู้สีครับตอนนี้เวลาการแข่งขันแล้วครับผม สรุปผลครับเป็นทางอาร์เซนอลครับชนะแมนยูสามประตูต่อศูนย์นะครับผมเพื่อนๆครับนี่เป็นการจำลองแมตช์เท่านั้นครับอย่า ซีเรียสกับสกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับผมวันนี้ผมเปิ้ลเวขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ